ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการแก้ FiveM กระตุกนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องลง mod ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เพียงแค่ตั้งค่าสิ่งนี้นะครับผมก็ดูก่อนนะครับ นี่ผมก็จะกระตุกอย่างนี้นะครับผมก็คือมันลื่นนะครับ คือหันเมาส์ซ้ายขวามันมันลื่นนะครับ แต่ว่ามันกระตุกอย่างนี้นะครับ กระตุกแบบเล่นไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการแก้นะครับผมสำหรับคอมพิวเตอร์สเปคต่ำนะครับ พวกการ์ดจอสองจิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้เรา disconnect ก่อนนะครับ ออกจากเซิร์ฟเวอร์ไปก่อนนะครับ โอเค disconnect นะครับ แล้วมาตรงแถบ setting ตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มาตรงหัวข้อเกมนี้นะครับ ตัวหนังสือพิมพ์ใหญ่นะครับ ติ๊กตรงนี้ครับผม fix U I lag นะครับ ติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็ restart fivem นะครับ ก็คือออกเข้าใหม่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะลื่นหรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวเข้าเซิร์ฟเลยนะครับ อันนี้ก็รอนะครับ ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราติ๊ก Fix U I Lag นะครับ เราก็จะสังเกตได้นะครับว่าเกมมันลื่นขึ้นเลยนะครับ ไม่มีกระตุกเลยนะครับ ดูนะครับ ตอนแรกคือกระตุกแบบเป็นช่วงๆแบบเล่นไม่ได้เลยนะครับ
ไอ้ที่เฮีย
แต่พอมาตอนนี้คือเราสามารถที่จะเล่นได้เลื่อนๆเลยนะครับเห็นไหมไม่มีกระตุกเลยนะครับ
ไอ้ที่เฮียเขามารูปทำไม
frame rate ผมคือวิ่ง หกสิบเจ็ดสิบ นะครับผมลื่นๆเลยนะครับผม ก็คือดูพวก ยู ไอ อะไรพวกนี้ก็ไม่มีกระตุกเลยนะครับ อาจจะมีค้างเป็นนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการแก้ FiveM แบบว่ากระตุกนะครับ เล่นแบบเล่นไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าผมจะมาสอนอะไรนะครับ
จะลุกกูใส่แน่
ก็ติดตามรอไว้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ